ลัคนาราศีสิงห์มีดาวเสาร์ทับพระราหูเล็งดวงชะตาครั้งใหญ่ในรอบ150 ปี ชีวิตจะเป็นเช่นไรมาดูแบบเจาะลึกละเอียดลึกถึงตามวันเกิดแม่นยำชัดเจนที่นี่ที่เดียวกันได้เลย สวัสดีครับชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านเลยนะครับ EP นี้เป็น EP ใหญ่มากนะครับเพราะจะบอกถึงการถอยหลังของดาวเสาร์โคจรไปเจอพระราหูครับหรือ8เจอ7ครับในทางโหราศาสตร์ถือว่ายิ่งใหญ่มากและอาจารย์ไปค้นคว้ามาแล้วครับเคยเกิดมาครั้งหนึ่งแล้วในรอบ150 ปีเลยนะนานมากเลยนะครับสมัยรัชกาลที่5ครับและได้มีการก่อสร้างพระ จักรีมหาปราสาทครับเห็นไหมยิ่งใหญ่มาจนถึงทุกวันนี้เป็นสถานที่ที่เป็นหน้าเป็นตาแก่ประเทศไทยเลยก็ว่าได้เพราะนั้นมาดูกันเลยครับชาวสิงห์เนี่ยจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะครับ ซึ่งอาจารย์จะพยากรณ์ภาพรวมก่อนนะครับและอาจารย์ก็จะ ไปพยากรณ์ตามวันเกิดเจาะลึกจะได้แม่นยำมากยิ่งขึ้นนะครับทีนี้มาดูกันครับว่าดาวเสาร์เนี่ยจะโคจรถอยหลังนะครับมาทับดาวราหูเนี่ยตั้งแต่23สิงหานี้แล้วนะไม่ใช่อีกนานเลยอีกไม่กี่วันนี้เองนะครับและจะอยู่ไปประมาณ 7-8 เดือนครับถึงวันที่13กุมภาพันธ์สิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภาเห็นไหม 6-7 เดือนครับ เตรียมตัวไว้ได้เลยนะครับถ้าดีเนี่ยดีเยอะเลยนะครับแต่ถ้าล่วงก็ล่วงเยอะเช่นเดียวกันเพราะเสาร์กับราหูเป็นคู่มิตรใหญ่และเล็งดวงชะตานะเพราะฉะนั้นส่งผลครับเพราะฉะนั้นชาวสิงห์มาฟังกันเยอะๆได้เลยนะครับมาวางแผนชีวิตกันนะ อาจารย์ก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าดาวเสาร์ราหูครับอยู่ในราศีกุมเป็นเรือนภพปัตตนินะครับของชาวสิงห์ครับเพราะฉะนั้นเรามาดูความหมายกันครับภาพรวม ข้อแรกเนี่ยดาวราหูเนี่ยเด่นเป็นเกษตราธิบดีนะ มันหมายถึงว่าอยากให้ชาวสิงห์เนี่ยได้ปรับได้เปลี่ยนจากออฟไลน์เป็นออนไลน์ใช้สื่อโซเชียลมากยิ่งขึ้นนะครับใช้ AI ใช้ปัญญาประดิษฐ์ใช้อินเทอร์เน็ตใช้ออนไลน์ตรงเนี้ยใช้เทคโนโลยีก็ได้อะ มาบวกกับในสิ่งที่เราทำอยู่ครับจะเป็นการ add on หรือเพิ่ม value เพิ่มมูลค่าให้กับตัวเราได้เป็นอย่างดีนะเพราะเล็งแล้วไม่ใช้ไม่ได้มาแล้วเพราะนั้นต้องเปิดใจเรียนรู้อะไรใหม่ๆบ้างนะครับนะแล้วจะดีขึ้นนั่นเองนะไม่ใช่หมายความว่าต้องให้ไปเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะแต่หมายถึงใช้สื่อตรงเนี้ย มาช่วยมากยิ่งขึ้นที่ผ่านมาต้องไปด้วยตัวเองตอนนี้อาจจะประชุมทางไกลอะไรเงี้ยวิดีโอคอลแทนเนี่ยก็ได้เหมือนกันนะครับตรงจุดนี้เห็นไหมหรือใช้ปัญญาประดิษฐ์ AI ChatGPT ช่วยเขียนช่วยคิดช่วยหาคำตอบได้หมดเลยนะครับแล้วเราก็มาวิเคราะห์ด้วยตัวเองอีกทีนึงไม่ใช่ว่าเชื่อทั้งหมดเลยนะครับเห็นไหมนี่คือเทคนิคการนำดาวราหูที่เล็งดวงชะตาไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับ ต่อมาดาวราหูเป็นตัวแทนของการต่างประเทศ เพราะฉะนั้นเนี่ยชาวสิงห์ช่วงนี้จะถูกโฉลกกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศเดินทางภาพกราฟิกขึ้นมาแล้วเห็นไหมสัญลักษณ์ต่างประเทศทั้งนั้นเลย globalization international import export ถ้ามีเกณฑ์เดินทางเจรจาติดต่อไปได้หมดนะแล้วชาวสิงห์เนี่ยบอกเลยครับเป็นลัคนาราศีที่เป็นเจ้านายตัวเองมากสุดเป็นเจ้าของกิจการเป็น business owner ก็แน่นอนเมื่อเราเป็นผู้นำหรือเป็นผู้จัดการใหญ่เนี่ยเราก็ต้องไปนู่นไปนี่เดินทางไปได้เลยครับ ดาวราหูก็เป็นดาวธาตุลมอีกใช่ไหมแปลว่าไม่ต้องอยู่ติดที่ติดโต๊ะติดเก้าอี้นะปรับเปลี่ยนบ้างโยกย้ายบ้างไปเดินทางไปดูงานบ้างไปเที่ยวบ้างไปทำอะไรให้มัน worldwide มากขึ้นนะครับก็จะเป็นผลดีกับชาวสิงห์เองนั่นแหละนะเพราะเสาเจอราหูรอบนี้จะไม่เหมือน2ปีที่แล้วที่ดาวเสาร์เล็งดวงชะตาอยู่ stand alone อย่างเงี้ยโอ้โหอันนั้นเล่นเราอย่างเดียวแต่เสากลับมาเนี่ย เจอพระราหูเจอคู่มิตรเพราะนั้นแทนที่ดาวเสาร์จะเล่นเราหรือดาวราหูตอนแรกที่มา stand alone เล่นเราไปแล้วพอจังหวะนี้ผมถือว่าจะไม่ค่อยมาเล่นแล้วและสิ่งจะไม่โดนอะไรหนักๆก็ได้เพราะเขากำลังฉลองกันอยู่เหมือนเราเจอเพื่อนอะ เวลาเราจะเล่นใครสักคนแต่เราเจอเพื่อนเราก็ต้องไปคุยกับเพื่อนก่อนดิไปฉลองกันก่อนเดี๋ยว สิงค่อยมาว่ากันอะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นไอ้จังหวะที่เขาไปฉลองเนี่ยถ้าเรามีจังหวะทางหนีทีได้เราก็หนีดิครับแล้วก็หลุดแล้วก็รอดแล้วก็ไม่โดนแล้วเนี่ยก็อารมณ์เนี่ยผมก็เลยต้องสื่อให้ทุกท่านเข้าใจนะครับเพราะนั้นออนไลน์โซเชียลเทคโนโลยีต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะครับไปทำได้เลยนะครับก็จะเกิดเม็ดเงินนี่เงินก้อนใหญ่ก้อนโตภาพกราฟิกเงินทองไหลมาเทมา เข้ามาแล้วนะครับ แต่ถ้าเรื่องที่อยากจะฝากล่ะ ดูภาพนี้เลยครับมีการจับมือกันแต่อีกคนเนี่ยหันหลังให้เห็นไหมแสดงว่าช่วงนี้นะครับอย่าไปทำอะไรที่มันมีหุ้นส่วนนะครับ เพราะทั้งเสาราหูเนี่ย เสาเพ่งเล็งลักแล้วอสุราภุมเมนอัสดาว่าไว้ จันทร์เป็น11แก่ราหูแล้วอาภัพอัปภาคโทษแท้ประเหินหิน ถ้าทำอะไรแบบมีหุ้นส่วนระมัดระวังให้ดี มีสิทธิ์จะไม่รอดโดนหลอกโดนโกงหรือใครมาชวนทำธุรกิจช่วงนี้ไม่เอาหลัง23สิงหาถึง13กุมภาไม่เอานะครับเน้นทำเองหรือถ้าจะทำอะไรก็ต้องมี MOU ไม่ใช่ MOU 43นะที่ละเมิดกันได้ง่ายๆต้องมีเขาเรียกว่า ตรวจสอบกันให้ดีแบ่งอำนาจชัดเจนแบ่งผลประโยชน์ต้องมีลายลักษณ์อักษรและมีเซ็นกันมีพยานให้ถูกต้องตามกฎหมายอย่างเดียวไม่เอาสัญญาปากสัญญาใจสัญญาลมอันนั้นโดนแน่นอนนะครับตรงจุดนี้เห็นไหมเพราะดาวเสาร์ที่ย้อนหลังกลับมาก็ดาวเสาร์ก็มาจากเรือนอลิอลิไปอยู่ในเรือนปัตตานีแปลว่าหุ้นส่วนก็จะมีปัญหาได้ง่ายเพราะนั้นทำอะไรเน้นทำด้วยตัวเองนะครับหรือขนาดที่จะมีลูกค้าสั่งของแล้วสั่งล็อตใหญ่เนี่ยให้เขามัดจำมาก่อนนะยื่นหมูยื่นแมวกันไปเลยได้ยิ่งดีไม่ใช่ทำเสร็จเขาเลื่อนเขาไม่เอาเรารับผิดชอบต้นทุนไม่ไหวใช่ไหมเพราะนั้นอันนี้ฝากด้วยย้ำเลย ชาวสิงห์นะครับอย่าไปปล่อยสินเชื่ออย่าไปเซ็นไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยบางทีต้องวางเครดิตก็พยายามวางให้น้อยที่สุดแล้วกันหรือไม่ต้องวางเลยก็ได้ในช่วงนี้เห็นไหมเขาเรียกว่าเซฟไว้ก่อนปลอดภัยนะครับ เรื่องความรักอีกเรื่องหนึ่งเห็นไหมโอ้โหช่วงที่ผ่านมาผมเห็นชาวสิงห์เลิกลาหย่าร้างกันเยอะมากผมเลยเอารูปหัวใจความรักต้องมีมือช่วยประคับประคองเห็นไหมเพราะว่าถ้าประคองดีๆก็ผ่านกันได้แต่ถ้าไม่ประคับประคองไม่ดูแลไม่เอาใจใส่มันก็จบกันไปนะครับยิ่งดาวราหูเล็งเสาเล็งอีกโอ้โหแปลว่า ถ้าจับมือกันไม่แน่นพอไม่รักกันจริงก็จะเลิกลาหย่าร้างกันไปนะครับแล้วนำไปสู่การเจอคนใหม่ในอนาคตการถ้าอยากจะมีนะครับเพราะนั้นก็ฝากด้วยในเรื่องความรักนะครับเพราะนั้น ก็ดูแลให้ดีๆนะต่อมาครับนี่ครับเป็นรูปคน หยิบหลอดไฟก็คือแก้ปัญหาเพราะดาวเสาร์มาจากเรือนอลิเล็งลัคนาเจอคู่มิตรเนี่ยมันต้องถ่ายว่าแก้ปัญหาแล้วจะดีแก้ปัญหาแล้วจะรวย เราคือ Mister Missus Solution Problem Solve อะไรอย่างนี้ มีปัญหามาหาเราแน่นอนเพราะเล็งกับเราแต่เราแก้ได้ ประสบความสำเร็จได้โปรเจกต์ใหญ่ปัญหาก้อนใหญ่หน่อยแต่สำเร็จอย่างใหญ่โตก็ได้เพราะเป็นคู่มิตรกันเห็นไหมนั่นชาวสิงห์ก็นี่คือภาพรวมก็ละเอียดแล้วนะเดี๋ยวมาดูที่มันละเอียดกว่าคือตามวันเกิดกันได้เลยนะครับ ลัคนาราศีสิงห์เกิดวันอาทิตย์ก็คือตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะเกิด6 โมงเช้าวันอาทิตย์ถึงตี 5:59 เช้าวันจันทร์เลยนะครับนี่คือตารางทักษะครับ มาดูกันก่อนครับดาวราหูเป็นมนตรีครับ ก็คือดาวคู่ดาวเจ้าเรือนปัตตานีเป็นมนตรีแปลว่าคู่เราเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะอะไรอย่างเงี้ยมีความคิดความอ่านนะหรือเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่จะส่งผลดีกับเรา หรือผู้หลักผู้ใหญ่คนใหม่โผล่เข้ามานะและใหญ่มากก็ได้เพราะไปเจอดาวเสาร์เป็นคู่มิตรแล้วถ้าคุยกันดีๆเจรจาผลประโยชน์กันดีๆเนี่ยผ่านได้ เหมือนให้เราเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่แหละในการในงานเราจะดี นะครับหรือใช้ออนไลน์โซเชียลเนี่ยจะนำมาซึ่งความสำเร็จอย่างใหญ่โตเพราะเสาราหูเป็นคู่มิตรที่ส่งผลประโยชน์เราอย่างยิ่งใหญ่ นี่ก็ได้นะครับแต่อย่าไปทำมีหุ้นส่วนอะไรกับมนตรีเลยดีกว่านะ มันก็คือเหมือนมีผู้หลักผู้ใหญ่แหละแต่ถ้าผู้ใหญ่ผู้ใหญ่มันร่วมหุ้นกับเราอาจจะไม่ดีก็ได้แต่ให้เขามาเป็น เขาเรียกอะไรมาให้งานเราแล้วเราเป็นคนลงมือทำอะไรอย่างเงี้ย อาจารย์เกตเทวามองว่าจะได้ผลดีกว่านะครับแล้วมนตรีอยู่กับดาวเสาร์เป็นมูลละอีกเห็นไหมแปลว่าเนี่ยถ้าคนเกิดวันอาทิตย์ทำดีๆนะชาวสิงห์คุณนี่เฮงปังร่ำรวยประสบความสำเร็จอย่างอลังการงานสร้างเลยนะ เพราะมูลละก็แปลว่าทรัพย์สิน เนี่ย แปลว่าจะได้ เรียกว่าได้ค้าขายได้ธุรกิจก้อนใหญ่ก้อนโตก็ได้นะครับหรือต้องการจะเขาเรียกอะไรต้องการเงินบางทีให้เราเป็นหนี้แต่เป็นหนี้แล้วเราสามารถที่หาเงินได้มากกว่านั้น ได้หมดครับอาจารย์ทายอย่างนี้เลยนะเพราะฉะนั้นถือว่าคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ย ไปในทิศทางที่ดีนะเพราะทักษะนี่ไม่เสียเลยมนตรีเอ่ยมูลละเอ่ยใหญ่ๆทั้งนั้นแปลว่าตั้งใจทำดีๆตรวจสอบในงานด้วยเพราะเราต้องมีหลักอิทธิบาทสี่ฉันทะจิตตะวิริยะวิมังสาต้องตรวจสอบแล้วเราจะประสบความสำเร็จ นะครับในการนี้นะแล้วอยู่ไปถึง13 กุมภาเลยนะครับทำดีๆลูกค้าจะเข้าเยอะก็ได้นะครับยินดีด้วยนะครับ ต่อมาเกิดวันจันทร์คือเกิด 6 โมงเช้าวันจันทร์ถึงตี 5:59 เช้าวันอังคารชาวสิงห์ดาว ราหูเป็นเกษตราธิบดีและเป็นอุตสาหะตามทักษะ แปลว่าถ้าเราขยันสู้ลุยลงมือทำมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จ นะครับไม่ใช่อุตสาหะในการหา partner หุ้นส่วนนะอุตสาหะในการทำของเราเองให้ประสบความสำเร็จหรือใช้สื่อโซเชียลใช้ออนไลน์ใช้ต่างประเทศที่บอกเมื่อกี้เนี้ยเห็นไหมก็เอาไปทำ หรือคู่หรือแฟนจะขยัน แล้วทำงานเยอะทำให้เรื่องความรักไม่ได้สดใสมากนักแต่ก็ คู่บ้างานไง คู่ได้งานก้อนใหญ่แล้วอยู่กับดาวเสาร์เป็นสีอีกเห็นไหมก็แปลว่าโอ้โหคู่ดีครับคู่ขยันตั้งใจเราต้องส่งเสริมเพราะถ้าเขาประสบความสำเร็จเราก็สำเร็จด้วยหรือช่วยกันในการทำงาน ทำงานกับคู่ทำกับแฟนแล้วไปลุยทำและประสบความสำเร็จได้หมดเลยนะครับ และดาวเสาร์เจ้าเรือนอริเป็นสีอีกแปลว่าแก้ปัญหาและจะประสบความสำเร็จหรือมีปัญหาก้อนใหญ่ปัญหาใหญ่มาให้เราแก้แต่เราแก้ได้โดยใช้ความรู้ใช้ประสบการณ์โอ้โหมาได้เลยนะอันนี้วันอังคารก็ถือว่าดีอีกวันหนึ่งนะครับ ต่อไปครับเป็นวันอังคารนะครับเมื่อกี้วันจันทร์นะครับ ก็วันอังคารคือเกิด 6 โมงเช้าวันอังคารถึงตี 5:59 เช้าวันพุธเลยนะครับ ดาวราหูเป็นเกษตราธิบดีเป็นมูลละตามทักษะครับอาจจะมีศัพท์เทคนิคหน่อยนะก็คือให้เข้าใจตรงกันเพราะเนี่ยแหละเราจะต้องตีความหมายจากตรงนี้ ซึ่งมูลละแปลว่ามูลค่าทรัพย์สินที่ดินแฟนรวยขึ้นแฟนหาเงินได้มากขึ้นแฟนซื้อบ้านใหม่ให้เราแฟนมีบ้านมีรถหลังใหม่ได้หมดเลยนะเพราะดาว เสาร์ก็เป็นเดชอีกมูลละเดชก็ถือว่าดีครับ เดชคือแก้ปัญหาแล้วกลายเป็นฮีโร่แก้ปัญหาแล้วประสบความสำเร็จทำพาเราเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเห็นไหมแต่ต้องเหนื่อยต้องลากเลือดต้องทรหดอดทนต้องอึดถึกทนตามสไตล์ดาวเสาร์นะถ้าไม่อดทนก็อดถ้าอดทนได้ผ่านได้เป็นเพชรได้มีเงินมีทองนะแฟนก็จะพากัน ดีขึ้นไปด้วยกันทั้งคู่เลยแหมยินดีด้วยกับคนวันอังคารนะครับ และอันนี้ขออนุญาตอ่านรีวิวสั้นๆดูดวงจากเยอรมันเลยนะเพราะนั้นอาจารย์ดูได้รอบโลกเลยก็ดูแล้วแม่นมากแม่นเวอร์ละเอียดให้คำแนะนำในอนาคตได้อีกดูให้ครบหมดเงินงานความรักอะไรเนี้ยสิ่งที่เหมาะกับดวงอนาคตก็ไปดูอีกแน่นอนเพราะฉะนั้นใครฟังเห็นไหมผมก็ดูลึกละเอียดเนี่ยมีช่องเดียวนะผมสแกนแล้วไม่มีใครทายทักษะนะผมก็ทายเลย2คู่รวมกันเลยนะเสาราหูเพราะฉะนั้นสนใจ add ไลน์ @get 5แล้วก็สแกน QR code แล้วก็จองมาได้เลยนะครับค่าครูเพียง999 บาทแต่เชื่อว่าท่านได้ดูท่านจะหาเงินได้เยอะกว่านี้ท่านจะเข้าใจชีวิตได้เยอะมันก็จะดีกับท่านแน่นอนนะครับจองมานะ ต่อไปก็จะเป็นวันพุธกลางวันครับ คือเกิด6 โมงเช้าวันพุธถึง6 โมงเย็นวันพุธเท่านั้นนะครับ2 ทุ่มวันพุธไม่ใช่นะครับ ดาวราหูเป็นสีเลยเห็นไหม โอ้โหแปลว่าคู่ดีคู่นำมาซึ่งความเจริญ หรือใช้ออนไลน์แล้วจะประสบความสำเร็จจะดังจะมีชื่อเสียง อะไรอย่างเงี้ยได้งานใหญ่งานโตเนี่ยก็ได้หรือคู่จะสัมพันธ์กับคนมีอายุเพราะดาวเสาร์เป็นอายุตามทักษะมาอยู่ด้วยกันอะไรแบบเนี้ยก็ได้นะครับ เห็นไหมเพราะนั้นพุธกลางวันก็ถือว่ามาในทิศทางที่ดีขึ้นหรือความรักถ้าทำดีๆประคับประคองพูดกันดีๆหรือดูแลสุขภาพกันและกันดีๆก็จะยิ่งดีเข้าไปอีกนะหรือดาวเจ้าเรือนอายุแปลว่าเป็นดาวอริครับว่าอ๋อใครแก้ปัญหาด้านสุขภาพอ่ะเช่นทำให้เขาหน้าเด็กลง ร่างกายแข็งแรงหายป่วยหายเจ็บขายอาหารเสริม hospital โรงพยาบาลวงการแพทย์ clinical อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยทำให้เขาดีขึ้นสวยเด็กอ่อนกว่าวัย เนี่ยได้หมดเลยนะครับให้ความรู้ด้านสุขภาพ นับขาบอะไรเนี่ยได้หมดนะครับเพราะฉะนั้น ก็เอาไปทำเอาไปประยุกต์ใช้นะครับก็จะดีกับคนวันพุธกลางวันเพราะนั้นใครฟังแล้วเกิดวันอะไรอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกและใครกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง อาจารย์เกตเทวาขอให้ผลบุญที่ได้ทำมาประสบความสำเร็จให้ท่านเจริญรุ่งเรืองเฮงๆปังๆรวยๆมากขึ้นมากขึ้นนะครับสุขสมหวังสมปรารถนาตลอดไปเลยนะ นั้นฝากด้วยกดไลค์กดแชร์ต่อมาวันพุธกลางคืนครับ 6 โมงเย็นวันพุธไงถึงตี 5:09 เช้าวันพฤหัสบดีครับชาวสิงห์ ดาวราหูเป็นบริวารคู่เป็นบริวารแต่ว่าคู่ก็อาจจะไม่ได้โดดเด่นมากไม่ได้ยิ่งใหญ่มากนะครับหรือได้บริวารใหม่ได้ลูกน้องใหม่ทีมงานใหม่หรือลูกเรามีเกณฑ์สอบติด นะครับเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นได้เพราะดาวราหูไปเจอดาวเสาร์ไงเป็นคู่มิตรกันจะมาทายเสียได้อย่างไรใช่ไหมครับ แต่ก็เน้นเรื่องบริวารก่อนลูกน้องก่อนก็ได้ทีมงานหรือเราจะใช้เครื่องมือ ซึ่งเครื่องมือนี้คืออะไรแน่นอนครับซอฟต์แวร์ AI ปัญญาประดิษฐ์ ใช่ไหม สื่อโซเชียลนี่แหละคือเครื่องมือเราเป็นบริวารเราให้เราประสบความสำเร็จอย่างใหญ่โตเพราะดาวเสาร์เนี่ยเป็นมนตรีเลยนะก็แปลว่าโอ้โหเรานี่จะใหญ่โตจะแจ้งเกิดใหม่ จากงานจากธุรกิจชีวิตเราได้หมดเลยนะครับหรือแก้ปัญหา ใหญ่หน่อยเจอปัญหาใหญ่ที่เพราะเจ้าเรือนอริเป็นมนตรีอย่างเงี้ยแต่เราแก้ได้ครับเพราะเจอคู่มิตรไงใช้ไหวพริบปฏิภาณ ใช่ไหมโอ้โหทีนี้คนวันพุธกลางคืนก็สบายเลยนะครับก็ขอให้ไปโฟกัสตามนี้แล้วกันนะครับจะดีมากๆหรือถ้าไม่มีลูกน้องก็ทำเองลุยเองมีเครื่องมืออยู่แล้วเห็นไหม เครื่องมือออนไลน์อะไรที่เขาให้ใช้ฟรีเราไปใช้ได้เลยนะครับคุ้มค่า ร่ำรวยแน่นอนนะครับ ต่อไปครับก็จะเป็นวันพฤหัสบดีคือเกิด 6 โมงเช้าวันพฤหัสบดีถึงตี 5:09 เช้าวันศุกร์ นั่นเองนะครับนะดาวราหูเป็นอายุ ก็แปลว่าสุขภาพดูแลให้ดีแล้วกันเราจะทำอะไรได้อีกเยอะนะครับอย่าให้เจ็บอย่าให้ป่วยนะเพราะอะไรเพราะดาวเสาร์เป็นกาลกินีมีกาลกินีมาสัมพันธ์กับอายุระวังเราจะป่วยเราจะเจ็บหรือแฟนป่วยแฟนเจ็บได้หมดหรือดาวเสาร์เป็นกาลกินีไปอยู่ในเรือนคนรักคู่ครองหุ้นส่วนไอ้อย่างเงี้ยเริ่มไม่ดีแล้วแปลว่าอย่าไปมีหุ้นนะอย่าไป ทะเลาะกับแฟนทะเลาะกับใครหรือมีเกณฑ์จะจบเลิกลาหย่าร้างจากเป็นจากตายอะไรเนี่ยดูแลกันดีๆเห็นไหมเพราะนั้นเนี่ยมันจะมีอยู่2วันเนี่ยวันแรกคือวันพฤหัสบดีนะครับที่แบบ ไม่ค่อยเด่นนะ ประคับประคองนะตั้งใจทำนะทักษะก็ไม่ได้ดีมากด้วยก็กลางๆนะอะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นสิงห์วันพฤหัสเป็นกำลังใจนะแล้วก็เน้นแก้ปัญหาเยอะๆ ออนไลน์เยอะๆจะช่วยได้ดูแลสุขภาพเยอะๆด้วยนะครับสุขภาพเราและสุขภาพแฟนสุขภาพคู่ถ้าบางคนไม่มีคู่อ้าวอันนี้ดีเลยสบายใจเลยก็ดูแลสุขภาพเราไปเห็นไหมได้หมดนะดูกับผมนี่มันลึกละเอียดนะใครอยากดูก็มาดูจองคิวใครอยากเรียนโหราศาสตร์ไทย ละเอียดแบบนี้งานดีเงินดีมีเวลาก็แอดไลน์มาคุยกันจะเรียนแบบมาเจอตัวเห็นหน้าหรือจะเรียนแบบออนไลน์ได้หมดทักมาก่อนนะเรียนไม่เรียนก็คุยกันได้นะครับ ต่อมาวันศุกร์ครับ 6 โมงเช้าถึงตี 5 9เช้าวันเสาร์ดาวราหูเป็นกาลกินีครับเห็นไหมคู่เป็นกาลกินีเลยแปลว่ามีหุ้นส่วนไม่ได้หรือระวังโดนหลอกโดนโกงนะครับหรือดาวกาลีเล็งเราเนี่ยก็แปลว่าเฮ้ยทำอะไรต้องมันตรวจถูกต้องชัดเจนถูกกฎหมายถูกศีลธรรมจรรยาบรรณเทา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 ดักดักพนงพนันอะไรไม่เอา นะครับ เดี๋ยวจะมีปัญหามาให้เราแก้ บวกกับดาวเสาร์เป็นอุตสาหะก็ระวังจะขี้เกียจ ไม่ตั้งใจในการทำมาหากินชีวิตมันก็จะดิ่งลง เห็นไหมมันก็ต้องมีวันที่ไม่ค่อยดีก็วันศุกร์ แต่ถ้ารู้ผมก็อ้าวขยันดิตั้งใจทำสิเน้นแก้ปัญหาเยอะๆสิใช้ออนไลน์สิตกแต่งต่อเติมซ่อมแซมฟื้นฟู renovate ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนี่แหละไปทำเยอะๆเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่เยอะทำบุญเยอะๆช่วยเห็นไหมก็จะแก้ได้อย่าอยู่เป็นเป้านิ่งเป้านิ่งก็แปลว่าเราจะโดนยิงรัวๆเลยถ้าเรา movement เดินทางเคลื่อนที่เจรจาติดต่อพบปะขับรถไปนู่นไปนี่ ได้หมดหรือจะมีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนงาน เปลี่ยนบ้านเปลี่ยนที่อยู่อะไรได้หมดเลยนะครับสิงห์วันศุกร์นะฝากไว้หรือถ้าอยากรู้จริงๆลึกๆมันมี detail ของมันทั้งดาวตอนเกิดอีกจองมาได้แล้วก็ท่านนี้ก็บอกว่าเพิ่งเคยเห็นช่องนี้แหละถ่ายละเอียดมากถ่ายทักษะแม่นสุดๆนะครับเพราะนั้นนี่คือทักษะไงก็แปลว่าใช้ได้นะครับเอาไปประยุกต์ใช้ได้เลยนะครับ สุดท้ายแล้วครับเกิดวันเสาร์ก็เกิด6 โมงเช้าวันเสาร์ที่5 9เช้าวันอาทิตย์ ดาวราหูเป็นเดชอ้าวแฟนจะมีเกณฑ์มีชื่อเสียงแฟนจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือตัวเองอะเดชเล็งตัวก็แปลว่าถ้าไม่มีคู่ก็เรานี่แหละทำเองได้เองเลยสองก็คือบริวารอีกดาวเสาร์เห็นไหม แปลว่าบริวารจะมา support เราจะมาช่วยเราแล้วเพราะว่าเป็นคู่มิตรกันไม่ใช่คู่ศัตรูเอาแล้วทีนี้แหละโอ้โหมีทีมงานใหม่บริวารใหม่รับมาได้เลยจะทำให้เกิดเดชเดชคืออำนาจบารมียิ่งใหญ่ มากยิ่งขึ้น นะครับหรือใช้เครื่องมือออนไลน์นั่นแหละโซเชียลเราจะทำให้เราดังให้เรารวยมีเงินมีทอง มีทรัพย์สิน เนี่ยได้หมดนะอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะ แล้วก็ถึงตรงนี้ครับอยากให้อ่านคอมเมนต์สั้นๆนะครับก็คือ เปลี่ยนเลขตามที่อาจารย์บอกถูกเลขท้าย2ตัวเบาๆ3ใบในรอบหลายปีเห็นไหมข้อแรกคือดูกับผมไม่ได้เสียเงินแล้วนะได้ตังค์เพราะว่าได้เลขดีๆไปให้ฟรีๆเลยนะเลขให้2สีกระเป๋าตังค์ใหม่อีกก็ใช้อีกก็ดีอีกเห็นไหมเพราะฉะนั้นดูดวงผมให้ฟรีเลยก็คือแถมก็คือเลขมงคลสีมงคลนะแล้วใครเชื่อเอาไปใช้จริงดีทุกคนนะครับใครอยากได้แบบนี้ก็ฟังต่อให้จบได้เลยจะมีบอกว่าค่าครูเท่าไหร่ดูแลได้อะไรบ้างต้องทำเช่นไรนะครับและก็ยังมีภาพรูปดวงเราเองอีกนะจะได้รู้ว่าเกิดลัคนาอะไรใช้สีอะไรดีมีบอกครบเลยเพราะนั้นสนใจก็ฟังให้จบจะมีบอกเลยนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับ แน่นอนครับใครฟังแล้วชอบแล้วใช่ถูกใจแม่นตรงนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe นะโดยเฉพาะกระดิ่งครับกระดิ่งนี่คือจะ ต้องกดด้วยนะครับเพราะจะส่งคำทำนายไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนลงมือทำก่อนจะได้รวยก่อนครับถ้ามีปัญหาอาจารย์เกตวาบอกทางแก้จะได้รอดก่อนครับแล้วก็กดไลค์กันเยอะๆได้เลยแล้วก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นนะครับอาจารย์เกตเทวาอ่านทุกข้อความครับแสดงความเห็นมาได้เลยแล้วก็กดแชร์นะครับโดยเฉพาะข้างปุ่มกดแชร์ครับมีปุ่ม Super Thanks ครับขอบคุณมาในระบบก็ได้นะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักพันก็ยินดีนะครับหรือจะขอบคุณนอกระบบหรือขอบคุณตรงๆกับอาจารย์เกตเทวาได้เลยนะครับก็ โอนเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทยชื่อบัญชีตามนี้เลยนะครับเลขที่บัญชี 9824823158 นะครับก็จะขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่โอนมานะครับตรงนี้และแน่นอนครับ ท่านใดนะครับที่สนใจอยากดูดวงชะตาส่วนตัวของเรานะครับ อาจารย์เกตเทวายินดีครับและที่ทายไปนะครับอาจารย์ทายจากวงกลมดาวนอกก็คือดาวจรนั่นเองนะครับถ้าจะให้แม่นยำลึกๆละเอียดละเอียดวางแผนชีวิตได้ครบ360องศานี่ต้องดูดาวตอนเกิดด้วยนะครับก็คือต้องมีวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับก็จะได้ภาพกรอบสีน้ำเงินนี้นะเป็นรูปดวงเราเองนะครับอาจารย์ก็จะดูดาวเกิด10ดาวจร10อีก12เรือนภพนะครับและช่องขวามือก็เป็นทักษามีเดชสีมูลละอีก8ช่องครับแล้วก็เลิกเกิดครับทริโถมัทโนภูมิปาโลราชาเลิกอีก9เลิกครับรวมแล้วมีความเป็นไปได้นะครับในชีวิตคนคนหนึ่งมากกว่า 86,400 แบบครับหรือจะเรียกว่าหลักแสนแล้วก็ได้ครับแต่ค่าครูอาจารย์เกตเทวาถูกมากครับอยู่ที่หลักร้อยครับ999 บาทเพียงเท่านั้นครับสนใจอย่าช้าครับ add ไลน์ @เกตเทวา65หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นหน้าจอนี้นะครับแล้วก็ทำการจองมาได้เลยครับอาจารย์เกตเทวาดูดวง full time ครับเพราะฉะนั้น รับประกันได้ดูภายใน 24 ชั่วโมงหลังจองมาอย่างแน่นอนนะครับตรงนี้ไม่ต้องกลัวโดนหลอกโดนโกงนะครับ จองมาได้ดูอย่างแน่นอนจัดให้นะครับวางแผนชีวิตแบบละเอียดละเอียดกันได้เลยนะครับ และตรงนี้ครับมีรีวิวสั้นๆครับให้ทุกท่านได้แม่นใจเข้าไปอีกนะครับ เคสนี้ครับขอบคุณมากเลยนะครับดูดวงกับอาจารย์เกตเทวาแล้วประทับใจมากอาจารย์ทักมาก่อนเลยตามที่ชีวิตอยู่เป็นปัจจุบันเห็นไหมจะทักมาก่อนเลยนะครับแบบแม่นมากแม่นเวอร์ครับแถมยังให้คำแนะนำละเอียดละเอียดอีกเยอะเลยถ้าเป็นหมอดูคนอื่นจะรีบๆครับแต่บอกแล้วครับผมไม่รีบผมละเอียดละเอียดครับเจาะลึกกันไปเลยประทับใจสุดๆเลยค่ะเห็นไหมขอบคุณอาจารย์มากเลยค่ะนะนี่คือท่านแรกนะครับ ท่านที่สองครับ เนื่องจากอาจารย์เกตเทวาดู จะมีสีมงคลกับตัวเลขมงคลเลขพารวยครับ ท่านนี้ก็เลยบอกว่าสวัสดีค่ะอาจารย์เปลี่ยนตัวเลขตามที่อาจารย์บอกครับวันนี้แฟนโอนเงินก้อนใหญ่มาให้เลยค่ะเห็นไหมครับถ้าเราได้ใช้ตัวเลขดีๆที่ตรงกับดวงเราชีวิตเราครับรับประกันเลยครับสิ่งดีๆเงินทองจะเจริญรุ่งเรืองไหลมาเทมาได้ง่ายขึ้นนะครับหรือถ้าเกิดอุปสรรคติดขัดอะไรก็จะผ่านได้รวดเร็วมากขึ้นเจอก็ไม่เยอะนะครับแต่เรื่องดีๆจะมาหาเราได้ไวมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นจองมาได้เลยนะครับ
แล้วก่อนจากกันไปครับ อาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับ มีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวยจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับ และมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับ ให้สีอะไรไปนะครับ ไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับ จะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ 3ครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวา ได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับ รู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับ 4ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับ เวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับ เขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับ แล้วอธิษฐานขอพรครับ ผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับ สุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับ จะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ และมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชค ได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโอ้ดีขนาดนี้ครับ บูชาเพียง 199 บาทเพียงเท่านั้นครับ สนใจก็ add ไลน์มานะครับ @greattewa65 ครับ ทักมาสั่งภาพดวงครับ แล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับ บอกชื่อนามสกุลจริง วันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับ แล้วก็โอนเงิน 199 บาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับ อาจารย์เกตเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ
และตอนนี้ครับจับตาการตลาดสายมูครับเรียกว่ามาแรงมากนะครับ เรียกว่าสายมูอินฟลูเอนเซอร์ก็ได้นะครับอาจารย์เกตเทวาก็เลยรับดูดวงนอกสถานที่หรือออกอีเวนต์สายมูไปพูดไปบรรยายเรื่องดวงเพื่อเรียกลูกค้าให้กับท่านได้เลยนะครับ ลูกค้าท่านก็จะมามากขึ้นมามากขึ้นก็ท่านก็มียอดขายมากขึ้นนั่นเองนะครับก็เรียกว่าเราจะสำเร็จร่ำรวยไปด้วยกันนะครับอย่างภาพตัวอย่างก็ออกอีเวนต์ Isuzu Mu X มานะครับก็ได้ไปบรรยายและดูดวงให้กับคนที่จองรถโอ้โหเพราะนั้นจองกันเพียบเลยครับขายรถดีมากนะครับเพราะนั้นถ้าท่านอยากได้แบบนี้อย่าช้าครับ add ไลน์ @greattewa65 พิมพ์ว่า ออกอีเวนต์สายมูมาได้เลยนะครับ สุดท้ายแล้วครับ อย่าลืมครับ รับชมวิดีโอถัดไปที่เหมาะสมกับคุณที่คัดสรรมาให้อย่างดีแล้วนะครับ ไปชมกันต่อได้เลยนะ และท่านใดอยากรู้ลัคนานะครับ ฝากวันเดือนปีพ.ศ.เกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวอาจารย์เกตเทวาจะมาตอบให้แล้วก็ไปฟังลัคนาของท่านก็จะได้แม่นยำมาก